เอาละนะพวกเราโอ้โหวันนี้แหละพวกเราจะมาฆ่าดีโอกันพวกเราทั้งห้าคนโอ้โหยกเว้นอีกี้นะโอ้โหโอ้อีกี้มันเป็นหมายังไงล่ะโอ้โหโอ้แต่อีกี้มันก็เป็นผู้ใช้ Stand เหมือนกันโอเคอีกี้มันเป็นสกอยมากับผู้บ่อยผู้บาเป็นสเกอโอเคเตะหมาเลยโอ้โทษทีนะอีกี้
เอ๊ะเราทำไมเตะอีกี้แบบนั้นล่ะนั่นมันหมาฉันนะเว้ย
เดี๋ยวนะเรายังไม่ได้วางแผนอะไรกันเลยพวกเราจะไปฆ่าดีโอแบบซีซัวแบบนั้นไม่ได้นะเฮ้ยมันอาจจะมีลูกน้องมันก็ได้นะพวกลือนี่ไม่คิดกันกล่องเลยหรือไงไงใช้สมองดิใช้สมอง
ตัวเย่ชัวร์ตัวเย่ชัวร์เลย เอ้ยแต่ฉันว่าน่าจะรอดละมั้งไอ้หรือว่าตายก็ไม่รู้อ่ะตัวเย่มั้งก็ตัวเย่
เริ่มมันจะชิ้นเหลียนี่ออกมาแล้วนี่มันจะเชียนแล้วของฉันนี่คนหา Stand เออไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนาะเออในที่มืดๆแบบนี้
โอ้
โอ้มันจะชิ้นเล็กแกเจออะไรอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่าเจอ Stand มาแล้วนะโอ้ my god
เอ้ย Stand เหรอ Stand มันอยู่ไหนเอ้ยอยู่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 ตรงไหนกันเอ้ยหยิบอีกี้ขึ้นมาเลย
เฮ้ยรีบหลบแล้วบอลพ่อย่อดิโอ้รีบหลบแล้ว Stand มาแล้วโอ้โหจะต่อยแน่เลยโอ้
อร่อยอร่อยโอ้ยเนื้อไก่อร่อยมากไก่แดงด้วยนึกว่าไก่ย่างแดงเออจะไม่ยอมให้พวกแกมาแค่ท่านดีโอได้หรอกนะเออฉันคือลูกสมุนผู้จงรักภักดีต่อท่านดีโอผู้นี้ยังไงล่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็จะกินแกซะ เตรียมตัวตายซะแกไอ้โปนาโพนะ โอ้ไม่นะเฮ้ยมาได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยโอ้วิกผมหลุดด้วยอะชิบหายเลยโอ้วิกผมสีขาวของฉันเอ้ย เอ้ยมันโขกหัวฉันด้วยเอ้
อย่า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 
ย
เลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้แกมาอ่านมาขัดขวางการฆ่าของฉันอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้แกแกต้องเตะแบบนี้นี่นี่เตะเลยเตะหมานี่นี่เตะเตะเตะ โอ้ยโอ้ยเจ็บมากเลย โอ้ไม่นะอีกี้ อีกี้ตายแล้วอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้นายช่วยชีวิตฉันเอาไว้ เออไม่
ไอ้โง่ไอ้
เฮ้ยเพื่อเป็นการล้างแค้นอับทองไอ้แล้วก็อีกี้แกเตรียมตัวตายสาสีด้วยเชลีจัดการ
ได้เลยเดี๋ยวไปกินเซ่
เฮ้ยแกก็แค่จะไม่ได้หรอกนะโง่นี่ต่อยเลย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอาไปนะ
ตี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 หัวเฮ้ย
เอ้ย เอาไปเอาเอาไป
ตีตีฟาดฟาดฟาดแดงแดงแดงนี่แดงแดงเย้
เอามันเด็ก ขอบคุณมากนะอับทองกับอีกี้
ขอบใจมากนะไอ้โง่
เฮ้ยนั่นนะแกเจ้าดีโอวันนี้แหละฉันต้องจัดการแกได้เฮ้ยดูสเต็กของฉันเนี่ยแหละซื้อไรเชลี
โอ้โหแกนั่นเองเหรอโปนาโพดเฮ้อนี่แกมีความกล้าหาญดีนี่ เออแต่นายมาสายกันไปแล้วนะเพราะพลัง Stand ของฉันมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วยังไงล่ะ เออทำความรู้จักกับเดอร์ว่าลูกรักของฉันหน่อยเป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยยังไงฉันก็ต้องตัดหัวแกได้เฮ้ยมานี่เลยเจ้าเดียวเย้ เว้ยอับดุลไลเกเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้จะขึ้นบันไดแล้วดิเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเย้ ตายซะเย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นบันไดแล้วเฮ้ยทำไมอยู่ๆลงมาได้เฮ้ยเป็นพลังอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเย้อีกรอบหนึ่งเย้
บูดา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 
เย้
บูดาบูดาบูดา บูดาบูดาบูดาโอ้โหในที่สุดฉันก็ฆ่าเจ้าโปดาโพได้แล้วยังกันเลยเนี่ยโอ้โหเยี่ยมยอดไปเลย
วรี
อ่ารีบขับรถมาแล้วโอ้ไอ้เจ้าดีโอมันบินได้ด้วยมันบินได้ไงวะเนี่ย เอาชิบหายแล้วอ่ามันบินได้ด้วยมันบินได้ไงวะเนี่ย เอาเอาอย่าอย่าตามมานะ
โอ้ไม่หนีไม่ได้หรอกนะ ตายซะ อยู่ๆก็หมดพลังขึ้นมา เบื่อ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 โอ้ก็โดนพักสกีเหลือเกิน
อ่าดีโอตอนนี้แกหนีไปมากพอแล้วล่ะเพราะแกเจอความสามารถของไอรอนแฟนกรีนของวัวไปแล้ว อ่านี่เป็นไงล่ะแล้วแฟนกรีนยังไงล่ะ อ่าตอนนี้เพชรก็จะพุ่งมาจากทุกทิศทุกทางเลยยังไงล่ะอ๋อเพชร emerald นะเพชร emerald
โอ้แกคิดว่าของแค่นี้มันจะทำอะไรฉันได้หรือไงอ่ะเฮ้ยนี่มัน
กับดักของวัว
The World เลยนะเว้ยเฮ้ยความสามารถของมันน่ะเฮ้ยฉันไม่บอกแกหรอกนะเว้ย
ฮ่าฮ่าว่าไม่ยอมไม่ลือพูดหรอก เพราะลือจะโดนไฮโดรแฟนกรีนนี่แหละบอกขยี้ ลุยเลยไฮโดรแฟนกรีน emerald smash ย่า
โอ้ของกระจอกแบบนี้เนี่ยน่าที่จะมาฆ่าฉันแล้ว โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้โดนหัวฉันเฉยเลยอีหน่อยได้แกไอ้ข้าเขียวปั้นไอ้หมามาทำให้ฉันเจ็บได้นะอีแค่แผลแค่นี้โอ้โอ้แขนขาดเฮ้ยไอ้ตายซะยานี่ต่อยท้อง
อ่าทำไมว่ายังไม่ปลิวอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอ๋อไอ้ยา อ๋อว่าโดนต่อยเป็นรูโดนนัดเลยเนี่ยอ๋อเป็นรูโบเลยอ๋อแต่ว่าว่าแบบนี้น่าจะขาดครึ่งแล้วล่ะมั้ง ตัวของว่า
โอ้ดีนะที่ฉันหลบใต้นี้นะโอ้ยังรอดยังรอดโอ้โหโอ้หลบใต้นี้นี่มันปลอดภัยจริงๆเอาเจ้าดีโอก็ไม่เห็นด้วย รอดแล้วรอดแล้ว โอ้โดนตีโอ้โดนท่อนเหล็กโง่ๆนี่ตีตายเนี่ยนะ เฮ้ยหน่อยนะแกเจ้าดีโอฉันรู้ความลับ Stand ของแกแล้ว Stand ของแกคือการหยุดเวลาใช่ไหมล่ะเฮ้ยอย่างนี้แกจะต้องเจอไอ้เจ้านี่ของฉัน Stand ของฉันเฮอมีดเพอเพลยังไงล่ะ
โอ้โหถ้าทำได้ก็ลองทำดูสิตาแก เออพลังของแกมันกำเหงือกกันไปแล้วพลังคลื่นมนตรา
เฮ้ยพลังขึ้นมนตาไม่ได้หงำเหงือกนะเฟ้ยเอาไปกินซะโจ้
บูเด้ บูเด้
ยังไม่ทันใช้พลังเลยเลยอ่ะโอ้
เอ
เฮ้ย้นี่ฟาดนี่ฟาดเหมือนแส้เลย
บูเด้ เอ้
จัดการมันเถอะไม่เผื่อเมา
โอ้สไตล์ของเจ้าตาแกมันมีฤทธิ์แค่นี้อย่างนั้นเหรอ
หัวขาดโอ้มันตีฉันหัวขาดเข้าร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเฉยเลย
โอรา
เจ้าเจ้าเจ้าโจทามอ
สตาร์เพตินัมเฮ้ยต่อยรัวได้เลยต่อยรัวใส่เจ้าดีโอเลยต่อยรัวรัวต่อยรัวรัวแรงแรงเออจัดเลยจัดเลย
โอ้ช้าไปแล้วเจ้าโง่นี่เออหยุดเวลาหยุดเวลาเออผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีเออ
เฮ้ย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 ยัง
อะไรกันบ้ากันนะเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะเฮ้ยมันจะขยับในช่วงเวลานี้ได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยฉันหยุดเวลาไว้แล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเสียความมั่นใจไว้นี่เอาไปกินเฮ้ย
อ้าว อ้าว อ้าวมีดมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยเจ้าเดียวปามาใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่แกแอบขยับในช่วงเวลาได้ด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้โหเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้
โอราโอรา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 
เฮ้ยเจ้าโจทาโม
โอรา
ร้อนนะร้อนเลยยังไงล่ะ ตายซะ เฮ้ยยังไงแกก็ไม่รอดแล้วแหละนะโจทาโม ไอ้รถลากทรยศ
โอราโอราราราโอรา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  โอ้ยไม่นะโอสตาร์ไปที่น้ำของฉันไม่ อย่าด้วย
โอ้โหในที่สุดก็ฆ่าไอ้เจ้าบักแตงโมได้แล้วสักทีเออไอ้สายเลือดโง่ๆที่จะได้จบสิ้นแล้วสินะเออเออทีนี้แหละฉันจะบั่นคอมัน
ไอ้แกล้งตายไปก่อนแล้วค่อยใช้สตาร์แพลตินัมซัดมัน
เอาแล้วนะจะเริ่มการประหารแล้วนะว้าว
ซีเวชเลียแทงมันเลยเย้ดีแทงหัวเลยแทงหัวเฮ้ เฮ้มันไงบ้างไอ้เจ้าดีเออหัวขาดเลยจะไม่แน่อันนี้แทงแทงเข้าไปทำไมแทงไม่เข้าวะเนี่ย
เฮ้ยหน่อยนะแกย่า
อันนี้หมายแล้วเนี่ย ไม่นะ
โอ้โหตีเจ้าโจทาโมด้วยเลยนี่ตีตีตีหมดย่อ ตัวขาดครึ่งเลยฮ่าฮ่า
โอรา
หนูเด้
อีเอ้ย
เฮ้อ
โอ้ชิบหายแล้ว
ว้า เอาไปเอาไปเดอะบอล เดอะบอลขาดครึ่งตัวตะแนวตะแนวตะแนว